สวัสดีค่ะ จะพาเดินไปดูว่ามีผักอะไรเกิดมาแล้วบ้างนะคะ แต่ก่อนจะไปก็ดูดอกไม้ไฮยาซิน เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หอมไกลแล้วก็หอมนานมาก เขานิยมซื้อ ไปเป็นของขวัญ อย่าง บางร้านเขาเปิดร้านอาหาร อย่างเงี้ยค่ะ คนเขาก็จะซื้อกระถางดอกไฮยาซินไปให้ ไปมอบให้หอมหอม ส่วนที่อยู่ใกล้ๆไฮยาซินไม่ใช่แคทนิบนะคะ มันเป็นมิ้นท์เป็นพืชตระกูลมิ้นท์ชนิดหนึ่ง ดอกมันก็จะเป็นสีม่วงค่ะ อีกหน่อยก็จะเกลื่อน park นี่เลยไฮยาซินหอมมาก ให้สังเกตสีแดง นี่คือผักบุ้งเปรี้ยวหรือ Japanese Knotweed เริ่มแล้วค่ะ อีกหน่อยจะเยอะมากตรงจุดนี้ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คงจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะเก็บได้ ส่วนใบเขียวๆ ดอกเหลือง ก็คือบัวบกเมืองหนาว นี่นะคะ นี่ก็เหมือนกันอีกหน่อยเกลื่อนเลย เยอะมาก ใบเขียวๆ เหมือนใบหอมนั้นเป็นกระเทียมป่า หมายถึงกระเทียมป่าของบ้านเมืองนี้นะคะ มันจะสังเกตเห็นไหมคะ ที่ใบมันจะเป็นร่องอยู่ตรงกลาง ถ้าเป็นหอมใบเขาจะเป็น ไม่เป็นร่อง นี่ก็เหมือนกันใช้แทนใบหอมได้ ที่เห็นใบที่เป็นใบนี้นะคะ ใบยาวๆ ใบยาวๆ แล้วก็มี แฉกๆที่ขอบใบ เป็นผักกาดที่มีรสขื่นนิดนึง กินอร่อย แต่ใบมันเล็กค่ะ ส่วนที่อยู่ข้างๆนี้ อันนี้ก็กินได้นะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ก็เลยเรียกแต่ผักกาดขื่น นี่ก็เป็นอีก ผักหนึ่ง ที่เกิดมาให้เก็บแล้ว อีกหน่อยสะระแหน่เยอะมาก เยอะมากๆ แล้วก็งามมากๆค่ะ เป็นสะระแหน่ที่สำหรับใส่ซุปใส่ลาบ กลิ่นเดียวกับของที่บ้านเรานะคะ อีกหน่อยกระเทียมป่าจะเยอะมากๆเลยค่ะ เยอะมาก กระเทียมป่า ผักบุ้งเปรี้ยวโตเร็วมาก แต่เสียดาย คนที่เขาเปิดประตู ที่จอดรถตรงเนี้ย ไม่มาค่ะ ถ้ามาก็ให้เขาไขกุญแจ แล้วก็เข้าไปหัก ดูสิน่ะ เสียดายจังเลย โตเร็วมากค่ะ เสียดายมากเลย โตเร็วมากอีกหน่อยค่ะ เป็นดงเลยนะเนี่ย เสียดายจัง มันเข้าไปไม่ได้ แล้วดูแต่ละกอ นู่นนะคะ มีอีกนะ อยู่ตรงนู้นแต่ว่ามันจับภาพไม่ถึง เสียดายมากเลย Garlic mustard หรือที่หลายๆคนเรียกว่าผักเสี้ยนค่ะ จริงแล้วก็เก็บได้นะ อีกหน่อยก็จะเกิดเต็มเหมือนกัน อีกหน่อยเนี่ยค่ะ พืบ มีแต่ต้นอวบๆ ก็เริ่มเกิดมาแล้ว หย่อมนี้ ตรงนั้นอีก เพิ่งเกิดมายังไม่เยอะ ซุกเนี่ยเกิดเกลื่อนเลย ใบขนาดเนี้ยที่ ซุกหรือจิงจูฉ่ายเกาหลี เกิดเกลื่อนพาร์คแล้วค่ะตอนเนี้ย เห็นคนเกาหลีที่เขาเก็บเขาจะเก็บ ประมาณนี้ ไม่ให้โตกว่านี้ค่ะ มันแล้วแต่ใครชอบนะคะ จะมีก้านสีม่วงกับก้านสีเขียว ตรงนี้ก็คือผักกาดหอมป่ากับแม่ไก่น้อย ไม่ใช่แม่ไก่น้อยค่ะ เป็น ลืมแล้ว เป็นตำแยม่วงค่ะ ตำแยม่วง ที่เป็นใบเหมือน ผักชีใบเลื่อยนี่คือผักกาดหอมป่าที่ยังเล็กอยู่ ถ้าจะเก็บไปแกงก็เก็บไปได้เลยนะคะ มีรสขมเป็นยาเคยทำคลิปแล้วค่ะ ตำแยม่วงงามจังเลย ปีนี้ตำแยม่วงเยอะนะ นี่ก็นำไปทำชาได้ เขาจะชอบอากาศเย็น พอถึงช่วงอากาศร้อนเนี่ย จะแห้งแล้วก็จะหายไป ตรงนี้ นอกจากนั้นตรงนี้ก็ยังมีหญ้าเจ้าชู้ และมีกระเทียมป่า อยากจะข้ามไปเก็บใบแต่วันนี้ขี้เกียจค่ะ นี่อยู่ตรงจุดนี้นะคะ โอ้โห ตำแยม่วงเยอะจริงๆ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูบนนี้ วันนี้ก็จะมีผัก 2-3 อย่าง สวยจัง เดฟโฟดิลสวยจังวันนี้ค่ะ สวยจริงๆ ตำแยม่วง แต่ที่จะพาไปดูก็คือ ทุกคนรู้จัก แดนเดไลออนหรือเขี้ยวสิงโต นี่ก็เป็นยาตั้งแต่ดอกใบราก เก็บดีไหมวันนี้ เป็นยาดีจริงๆนะคะ จากนั้นอยู่ไม่ไกลกัน เดฟโฟดิลต้นนี้เขาเริ่มเหี่ยวแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเกิดมาอีกรุ่นหนึ่งนี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะเก็บดอกเขา ส่วนที่เป็นเขียวๆนั่นเป็นนี่นะคะ ชิกวีดหรือที่หลายๆคนเรียกว่า ผักลืมผัว เดี๋ยววันนี้จะเก็บดอกของแดนเดไลออนไปแกงอีกไม่ต้องไปต้มชาแล้ว ตอนนี้ผึ้งไม่เก็บเกสรแล้วเก็บได้ค่ะ เพราะว่าตอนเช้าผึ้งกับแมลงภู่จะมาเก็บเกสร เดินต่อค่ะ นี่ก็ผักกาดที่บอกว่ามันมีรสขื่นนะคะ ขื่นแล้วก็มีกลิ่นเหมือนกับผักกาดขื่นบ้านเราเลยอ่ะ มันเผ็ด ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเผ็ดจริงๆนะคะ ต้นนี้งามงามนี่ดูสิ งาม ตรงจุดนี้ก็มีตำแยม่วง ดูดีๆแล้วมันจะเหมือนหัวแม่ไก่ แล้วก็มีผักกาดหอมป่า แล้วก็มีผักกาดขื่น วันนี้ลมแรง ส่วนตรงนี้ก็จะมีแม่ไก่น้อย เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างระหว่างแม่ไก่น้อยกับตำแยม่วงนะคะ นี่คือแม่ไก่น้อย นี่ บางคนเก็บไปกินเป็นผักสดนี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็มีสรรพคุณทางยา ช่วยฟอกไต ทำให้ไตสะอาด แล้วก็ขับสารพิษด้วยนะคะ เคยทำคลิปที่เกี่ยวกับสรรพคุณของพืชชนิดนี้ ต้องขอโทษด้วยจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้อะเดี๋ยวจบคลิปนี้จะถ่ายรูปถาม Google ว่านี่คือผักอะไร กินเป็นผักสดได้นะคะ งามงามเยอะด้วย จะมีนี่คือตำแยม่วงให้ดูความแตกต่าง แต่ความเหมือนมันเนี่ยพืชสองสามชนิดเนี่ยมันจะคล้ายกันตรงที่ว่า ตรงลำเนี่ย <laughs> ตรงก้านเนี่ย จะเป็นเหลี่ยม นี่คือตำแยม่วงนะคะอันนี้ก็เป็นเหลี่ยม นี่ ดูง่ายมากค่ะเป็นเหลี่ยม ดูง่ายแล้วจะเหนียวส่วนอันนี้คือแม่ไก่น้อยนี่นะคะอันนี้คือแม่ไก่น้อยเนี่ย มันจะต่างกันเห็นไหมแม่ไก่น้อยใบเขาจะเป็นแบบนี้ ส่วนตำแยม่วงใบจะเป็นแบบนี้ มันจะต่างกันนะคะแต่เป็นยาทั้งสองชนิดเลย ต่อไปก็จะเก็บ ตรงนี้ไม่งามเท่าไหร่ เก็บสั้นๆนี่ เก็บไปกินเป็นผักสดกินกับส้มตำก็ได้กินกับ แกงไตปลาปีที่แล้วเก็บไปกินกับแกงไตปลาอร่อยมากเลยเนี่ยค่ะ เก็บไปแกงรวมกับผักอื่นก็ได้นะคะ เก็บไปสักกำ เลือกเก็บแต่ยอด มันเยอะมากเยอะที่สุด น่าจะเป็นผักเนี้ยที่เยอะที่สุด อีกหน่อยตรงจุดนี้มันก็จะมีผักโขมเม็กซิกันเกิดขึ้นมาเต็ม แล้วก็จะมีผักกาดเกาหลี พอตั้งใจจะเก็บทำไมมีนิดเดียว โอ้เยอะจริงๆเลยดูสิ มันเป็นวัชพืชนะคะ แต่เป็นวัชพืชที่เป็นยา เนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่พออากาศร้อนมันก็ แห้งตาย นี่ยังไม่มากนะอีกหน่อยจะเยอะมากๆเลย อย่าลืมเก็บ ไปต้มน้ำดื่มก็ได้ เก็บไปแกงก็ได้ จุดนี้ เก็บตรงจุดนี้ จะเอาไปกินกับแกงไตปลา ปีที่แล้วลองกินอร่อยจริงๆ อีกหน่อยมันจะแก่แล้วไม่อร่อยช่วงเนี้ยค่ะเก็บเลยเก็บไปกิน นี่ เก็บแต่ส่วนยอด อีกหน่อยมีผักสีเขียว ให้เก็บกินเยอะเลย นี่ตรงนี้ งาม ยังอ่อนๆอยู่ใบยังไม่เหนียว อีกหน่อยพอแก่แล้วใบมันเหนียว เหนียวเขาถึงเรียกตุ๊กแกค่ะใต้ใบเนี่ย โอ้ยงามจังเลย เก็บไปเท่านี้ก่อน อ่อมก็ได้นะเนี่ย นี่ตรงนี้ อุ้ย หลุดขึ้นมาดูสิ หลุดขึ้นมาเป็นเส้นเลย วันนี้จะเก็บให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ วันหลังจะพามาเก็บผักกาดคืน นี่เป็นผักกาดหอมป่านะคะ นี่เป็นผักกาดหอมป่า จะสังเกตเห็นตรงนี้ มันจะเป็น เหมือนเป็นหนามเนี่ยค่ะ ตรง ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม ใบยังไม่แก่มันก็เลย เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นหนาม เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ แต่เวลาไปทำสุกแล้วมันไม่เป็นหนาม ส่วนอันนี้คือแดนเดไลออน เนี่ยค่ะ เป็นแดนเดไลออนเขียว นี่ มันจะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือน เพราะว่าบางครั้งผักกาดหอมป่าอีกหน่อยมันใบมันก็จะเป็น ใบเป็นแฉกแบบนี้นะคะ นี่เป็นผักกาดเป็นแดนเดไลออนเขียว เดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บ วันนี้เก็บไปเยอะแล้วค่ะ ตรงนู้น จะเป็นตำแยม่วงกับ ผักกาดหอมป่าใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เป็นตำแยม่วงกับ ผักลืมผัวหรือชิกวีด สวยนะเนี่ย และนี้คือคาวบอยทิชชู่ ที่เป็นใบกว้างๆนะคะ คาวบอยทิชชู่กับตำแยม่วง คาวบอยทิชชู่คือใบใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ใบนี้นะ ตอนนี้ยังเพิ่งจะโผล่ขึ้นมาก็เลยเป็นใบสีออกน้ำตาล ไม่ใช่อันนั้นนะคะ หมายถึงนี่ หมายถึงใบนี้ นี่ใบนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เปลี่ยนมาจบคลิป ที่ซากุระสายต้นนี้ ถ้าไม่เดินผ่านมาเกือบไม่ทันนะเนี่ย ซากุระบานเนี่ยบานเร็วมาก เดี๋ยวต้องไปดูซากุระตรงนั้นอีกว่าเขาจะบานอีกรอบนึงไหม ที่เป็นซากุระนอกฤดูค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ